เมสซี่ซัดห้านัดติดพาทีมเข้ารอบรอง ชาบี้เอาแน่ ชูเอากันเซโล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ยูนิปอน นะครับ เสพติดโลกลูกหนังทั้งในและนอกประเทศนะฮะ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ หลังเกมอินเตอร์ไมอามี่ต้นสังกัดของลีโอเนลเมสซี่นะครับ ล่าสุดถล่มชาร์ลอต เอฟ ซี ไป สี่ประตูต่อศูนย์ในรายการลีกคัพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ โดยทางอินเตอร์ไมอามี่นะครับ ได้ประตูจากโจเซฟ มาร์ติเนสในนาทีที่ สิบสอง โรเบิร์ต เทเลอร์ในนาทีที่ สามสิบสอง แล้วก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของมาลองด้านะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะครับยิงปิดกล่องในนาทีที่ แปดสิบหก ซึ่งจบเกมนะครับส่งผลให้อินเตอร์ไมอามี่ต้นสังกัดของลีโอเนลเมสซี่นะครับเข้ารอบรองชนะเลิศในรายการลีกคัพนะครับเมสซี่ก็ ยิงประตูปิดท้ายนะครับซึ่งโดยรวมเกมนี้ผมยอมรับตรงๆว่าครึ่งหลังไม่ได้ดูนะครับช่วงเช้าตื่นมานะได้ดูประมาณครึ่งแรกนะครับขออภัยด้วยครึ่งหลังไม่ได้ดูจริงๆครึ่งแรกเนี่ย จากที่สังเกตถามว่าไมอามี่ดีขึ้นไหมจากนัดก่อนๆคือมันอาจจะดูดีขึ้นนะครับเรื่องระบบวิธีการเล่นอะไรต่างๆแต่ผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะคู่แข่งในวันนี้ไม่ได้หินเท่า รอบก่อนๆอ่ะเคี่ยวจัดเลยที่ชนะจุดโทษอ่ะที่ยิงจุดโทษกันนะครับถามว่าไมอามี่จุดที่ต้องแก้ เอาจริงๆผมอยากให้ไมอามี่เสริมผมก็ไม่เข้าใจนะว่า อินเตอร์ไมอามี่มีตังเสริมเมสซี่มีตังจ่ายเงินให้บูสเกตเมสซี่หรือจอร์ดี้อัลบาแต่ทำไมเขาไม่มองแบบตำแหน่งอื่นเลยว่าจุดอ่อนมันคืออะไรไม่งั้นเขาคงไม่อยู่แบบบ๊วยของตารางอย่างเงี้ยนะครับผมว่ากองหลังอะยังแน่นไม่พอกองกลางก็ดูจะแบบสร้างสรรค์เกมช่วยเมสซี่ได้ไม่มากเท่าไหร่ กองหน้าเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอะนะครับมีโรเบิร์ตเทเลอร์มีโจเซฟมาร์ติเนสที่ยังพอแบ่งเบาภาระเมสซี่ได้คอยแบบเมสซี่ปั้นให้แล้วก็ปั้นเมสซี่กลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาจริงผมเชียร์แบบลามอสนะเหมือนก่อนหน้านี้จะมีข่าวอยู่แต่ไม่รู้ปัจจุบันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเซอร์คิโอลามอสข่าวนะจริงๆผมเชียร์นะผมว่าลามอสจะช่วย พยุงเกมรับไมอามี่ได้เยอะ ขึ้นมากๆเลยนะครับซึ่งหลังเมสซี่ยิงประตูได้นะครับก็ ถ้าดีใจนะครับสไปเดอร์แมน โอ้โหถือว่ามาเวลจะมาครบแล้วนะ เหลืออะไรวะเนี่ยผมว่าไอรอนแมนต้องมาแล้วดูต่อไปอ่ะจะทำท่ายังไงไว้ไอรอนแมนเนี่ยส่วนโปรแกรมนัดต่อไปนะครับของอินเตอร์ไมอามี่นะฮะก็เป็นรอบรองชนะเลิศในรายการลีกคัพนะครับไปเจอกับ ทางด้านฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับในวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมนะฮะ ก็สำหรับแฟนๆบาร์เซโลนาหรือแฟนๆลีโอเนลเมสซี่นะครับก็รอติดตามได้ในเกมนี้นะฮะต่อมานะฮะก็เรื่องราวของบาร์เซโลนานะครับล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้รายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยกลับมาดำเนินการในดีลของชูเอากันเซโลนะครับซึ่งตอนนี้มีการเจรจากับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทางด้านตัวแทนนะครับของชูเอากันเซโลนะตอนนี้เนี่ยชาบี้เนี่ยตัดสินใจให้ชูเอากันเซโลนะครับเป็น priority แรกหรือว่าเป็นแบบ ตัวเลือกแรกเลยในตำแหน่งแบ็คขวานะครับเป้าหมายแรกเลยก็เรื่องการเจรจาเนี่ยจะมีใน วันต่อๆไปนะครับซึ่ง บาร์เซโลนาตอนนี้ เริ่มกระบวนการดิวชัวร์กานเซโลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถามในมุมผมเนี่ย ถามว่าโอเคไหมกับกานเซโลผมเป็นคนที่รู้สึกว่าคานเซโลอ่ะ นี่คือ world class แบบ ปฏิเสธไม่ได้อะนะครับฝีเท้าเขา world class มากๆ แต่ถ้าถามว่าอยากได้ขนาดนั้นไหม ผมว่าได้ก็โอเคอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาจริงๆนะดิวเนี่ยอันนี้ความรู้สึกผมนะครับกานเซโลเป็นนักเตะที่ผมชอบอะแต่ก็ไม่ใช่ว่านักเตะที่ผมชอบทุกคนละ จะอยากได้ทุกคนอะกานเซโลมีเรื่องพวกแบบอีโก้อะไรพวกเนี้ยมีเรื่องพวกนิสัยแต่มันอาจจะปรับกันได้อะนะครับอาจจะปรับได้ก็ได้ซึ่งเมื่อคืนมันก็มีข่าวมาเหมือนกันอะว่า คนฟอยอะของ บี อาร์ เอล นะครับบอกกับสโมสรว่าอยากย้ายมาบาร์เซโลนานะ โอ้โหแล้วฟอยเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าใครได้ตามข่าวก็น่าจะรู้ว่าชาบี้ชื่นชอบอะก่อนหน้านี้นะครับมองเป็นแบบ priority อันดับหนึ่งเลยอะ ตอนนี้เหมือนจะเป็นกานเซโลแล้วนะครับก็ต้องมารอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะส่วนตัวผมถ้า เลือกได้ก็เชียร์กานเซโลดีกว่า ดีกว่าการไปเอาฟอยนะอันนี้มุมผมนะในกรณีที่บาร์ซ่าเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันอีกว่า เจรจาทางด้านของอีวานเฟรสเนดาไปด้วยนะครับแบ็คขวาสเปนอายุแค่สิบแปดปีเองนะ ซึ่งถ้ามันออกมาแนวเนี่ย การที่บาร์ซ่า จะเอาเฟรสเนดามาด้วยเนี่ยผมเชียร์ให้เอากานเซโลไปเลย คือเอาตัวที่พร้อมใช้งานเนี่ยเอาตัวท็อปอย่างกานเซโลมาใช้งานแล้วก็ดีกว่าการเอาฟอยมาแล้วก็ซื้ออนาคตมาแล้วอ่ะอย่าง เฟรสเนดา นะครับผมว่าออกแนวนี้ดีกว่าเซนกานเซโลแล้วก็อีวานเฟรสเนดา พร้อมกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของบาร์เซโลนาและก็เลโอเนลเมสซี่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะฮะก็เจอกันในคลิปต่อไปว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ